สวัสดีจ้ะพ่อจ้าแม่จ้า เมื่อเช้าโทรศัพท์มันตัดนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ยายพินจะมานำเสนอโอกิที่ยายพินตัดเมื่อเช้านี้แล้วแช่น้ำยาไว้แล้วนะจ๊ะ เห็นไหม น้ำยาสีชมพูนะเห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ มา แล้วน้ำยาที่เหลือเนี่ยไปไหนล่ะก็เดี๋ยวก็จะเอาไปเทโคนต้น โอกิที่เราตัดมานะจ๊ะนี่เห็นไหม วิธีชำของยายพินไม่ได้มีอะไรเลยนะจ๊ะจากที่ยายพินชำช้างมาตัดช้างมายกยอดช้างมาตัดหน่อช้างมา วิธีการของยายพินไม่ได้ยากเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะเดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งก่อนทำต่อเนาะเดี๋ยวยายพินจะเอาปูนแดงทานะดินที่ปลูกยายพินใช้ดินอะไรล่ะก็ดินอะไรล่ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ก็ดินที่ยายพินปลูกบอนสีนี่แหละยายพินก็ปลูกเลยอย่างเงี้ย วิธีการไม่ได้รากใหม่ออกแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นรากใหม่ไหม เนี่ย ยายพินไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นหรอกจ้ะยายพินไม่ได้ใช้เปอร์ไลท์ใช้อะไรหรอก เห็นไหม อันนี้รัดละ ที่ตัดไว้วันนั้นนะเห็นไหม สวยละเหลืองละ มา ได้นี้นี่ ยายพินก็จะปูนแดงทา ทาแล้วก็ปลูกเลยจ้ะเนี่ยปลูกแล้วกดให้แน่นๆแล้วก็ไปวางไว้ในร่มจ้ะ ถามว่าอบไหมไม่ได้อบหรอก อบก็ได้ไม่อบก็ได้จ้ะ สำหรับยายพินนะ แล้ววันนี้อากาศมันชื้นเนี่ยโอกินาว่าวันนี้ได้สิบต้นจ้ะโอกินาว่ายายพินได้สิบสิบต้นหรือเก้าต้นเนี่ยจำไม่ได้ และได้ช้างขาวหนึ่งต้น อันนี้ช้างขาวนะ ใครสนใจจองนะหนึ่งพันบาทนะ นี่ช้างขาว แล้วมีช้างเหลืองมาอีกหนึ่งต้นนะวันนี้นี่อันนี้ช้างเหลือง อันนี้ช้างเหลือง ช้างเหลืองไม่มีนี่เห็นไหมไอ้จ้อยเนี่ยไอ้จ้อยแล้วอันนี้ก็ไอ้จ้อยนะ ไหนละไอ้จ้อยไอ้จ้อยหนึ่งไอ้จ้อยหนึ่งไอ้จ้อยสองอะไรนี้ จะเป็นไข่ท่านเนี่ย ต้นนี้เท่าไหร่ดี สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งใครสนใจทักมานะจ๊ะ แต่อันนี้ ถ้ารับเลยหนึ่งพันบาทแต่ถ้ายายพินพลาสติกแล้วทำติดแล้วลากแล้วอะไรแล้วก็ฝ่าหนึ่งพันบาทจ้ะ แล้วนี้ก็ได้โอกินาว่ามาเก้าหน่อไม่ใช่สิบหน่อละเก้าหน่อเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวยายพินขอชำก่อนนะ เวลาตัดอะตัดโอกิอะต้องตัดให้หมดกอเลย ถามว่าอย่างนี้ชำได้ไหมชำได้เลยไม่ต้องไปอะไรเดี๋ยวยายพินก็จะตัดใบนี้ทิ้งมา ขอกันเนาะขอขอขออันนี้ก่อนกล้องก่อนเนาะ กล้องเนาะกล้องเห็นยายพินไหมเนี่ยเห็นยายพินไหมเนี่ย มาเมื่อกี้ยายพินนี่นั่นนี่อยู่ <coughs> อากาศเหมือนฝนมันจะตกจ้ะถ้าอากาศอย่างเงี้ยยายพินเหมือนจะไม่สบายจ้ะ นอนตั้งแต่เช้าแล้วนะพอทำคลิปเสร็จยายพินก็นอนเลยนะ อันนี้ถ้าใบมันมันไม่สวยไม่ถูกใจนะยายพินตัดทิ้งเลยยายพินไม่ได้เอาไว้นะช้างขาวเนี่ยคือตัดใบทิ้งเลยน้องจะได้ไม่เป็นภาระจ้ะ โอเค หลายๆคนชอบบอกว่ายายพินไม่สงสารต้นไม้ทำไมจะไม่สงสารล่ะเพราะสงสารต้นไม้ไงถึงตัดออกอะ ตัดให้ใบน้องเหลือน้อยๆน้องจะได้ไม่มีภาระ อันนี้ช้างเหลือง ช้างเหลืองมีสองใบแต่ว่าเง่าเยอะไม่ต้องตัดได้ และนี่จันประกายดาวผ่าเน่าดีไหม มีสองตา ต้องผ่าแล้ว ลอกใบที่เสียๆออกซะน้องจะได้ไม่ไม่ไอ้นี่ไม่เป็นห่วงใบที่จะช้ำ มีสองยอดนะเนี่ยสวยมากเลยประกายดาว มีตานี่อีกนะเนี่ยเดี๋ยวแตกอีกจ้ะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่จ้ะวิธีการก็คืออย่างเงี้ยน่ะแล้วก็เอาดินที่ปลูกไอ้นี่น่ะ ปูนแดงทา ปูนแดงทา อันนี้ช้างขาวอันเนี้ยสีเดียวกับช้างเหลืองเลยนะแต่ความจริงเป็นช้างขาวจ้ะ อันหน่อของคนสิงห์บุรียายพินไม่ได้ต้องตัดไม่ได้ตัดนะเดี๋ยวจะเออยายตัดของผมแล้วหรือไงไม่ได้ตัดนะครับไม่ได้ตัดนะครับ รอคนสิงห์บุรีมาตัดวันนี้ยายพินว่าจะเอาไม้ไปให้ที่สิงห์บุรีไงมาเช้ากะจะตัดแล้วไปให้สิงห์บุรีพอดี พี่สาวให้ปลายายพินก็เลยกินข้าวกินข้าวสายไงกินข้าวอิ่มเป็นลมเลยไม่ได้ไปเลย มันไม่ได้เป็นลมแบบนั่นหรอกแบบพอกินข้าวสายปุ๊บอะแปดโมงปกติยายพินจะกินข้าวแต่เจ็ดโมงกว่าๆไง เมื่อเช้ากินข้าวแปดโมงใจคอไม่ดียายพินก็เลยไม่ไปนะจ๊ะ ทีแรกกะว่าจะตัดช้างแล้วจะไปให้น้องที่สิงห์บุรีเลย สวยงามมาก เดี๋ยวพอแห้งแล้วเดี๋ยวยายพินก็จะมาปลูกละ เห็นไหมยากไหมไม่ยากนะ และนี่ที่ตัดไว้รุ่นแรกๆอ่ะนี่ช้างขาวช้างเหลืองไม่ใช่ช้างขาว อันนี้ช้างเหลืองของยายพิน เนี่ย พวกนี้แม่จ๋า แม่จ๋าจาก นี่จังหวัดอะไรละทางอีสานยายพินจำชื่อไม่ได้ซะแล้วสิโอนเงินมาให้ยายพินแล้ว ขอ ขอบอนกระดาษแบบจุกๆเลย ขอบอนกระดาษแบบจุกๆเลย พันหนึ่งโอนตังมาให้ยายพินพันหนึ่งยายพินก็จัดไปให้แม่จ๋าแบบจุกๆเลยเนี่ย ต้นใหญ่ๆเลยนะหนึ่งต้น อะไรนี้เง่าใหญ่ๆแบบแทบจะมีไข่แล้วนะอีกหนึ่งต้นนี่ใกล้จะมีไข่แล้วมั้งเนี่ยนี่อีกหนึ่งต้นนะ อย่างใหญ่เลยนะ ไม่ได้เอาไข่ของแม่จ๋าออกนะเพราะว่ายายพินจะถอดกระถางออกแม่จ๋าเอ้ยเนี่ย แม่จ๋าที่แอบดูอยู่อะที่โอนตังมาให้ยายพินแล้วเนี่ยไข่มีแล้วนะจ๊ะเนี่ย กระดาษยายพินนะขนาดนี้มีไข่แล้วนี่แม่จ๋าเนี่ยนะ ยายพินจะห่อไอ้นี่ให้อยู่ห่อตุ้มให้อยู่ หรือของแม่จ๋าแล้วนะเพราะว่าส่งทั้งกระถางอย่างนี้ไม่ได้จ้ะมันใหญ่ไปจ้ะ แม่จ๋าได้ไข่แล้วนะนี่นะช้างเหลืองหนึ่งต้นกระดาษหนึ่งสองต้น แม่จ๋าขอแบบจุกๆอะ อุดรป่ะยายพินจำไม่ได้เมื่อวานโอนตังมาให้ยายพินแล้วนะ ขอกระดาษแบบจุกๆร้อยหนึ่งไอ้พันหนึ่งเลยนี่จ้ะ นี่เลยจ้ะแม่จ๋า ยายพินตัดอันนี้ไว้อีกอันหนึ่งนะพรุ่งนี้ยายพินส่งให้นะจ๊ะแม่จ๋าวันเสาร์ส่งมาวันเสาร์ยายพินแพ็คไม่ทันจ้ะไม่สบาย ไปรษณีย์มาไวเพราะว่าวันเสาร์ไปรษณีย์ทำงานครึ่งวันนี่จ้ะ แบบจุกๆเลยจ้ะเห็นไหม หนึ่งหนอหนึ่งหนอนะแม่จ๋าได้ไปแล้วแม่จ๋าตัดอันนี้ออกเลยนะแม่จ๋านะนี่ตัดอันนี้ออกแล้วปลูกแล้วอันนี้เอาฝังไว้แม่จ๋าก็จะได้อีกหนึ่งหนอ สองหนอ ขั้นต่ำหัวนี้แม่จ๋าจะต้องได้ถึงสามหน่อนะ ยายพินห่อให้เลยนะพรุ่งนี้ แม่จ๋าบอกว่า <laughs> เอาต้นกระดาษให้แม่จ๋าพันหนึ่งขอแบบจุกๆเลย แม่จ๋า จุกเลยพรุ่งนี้แม่จ๋าจุกแน่เลยส่งพรุ่งนี้นะแม่ถึงวันอังคารนะแม่จ๋า เห็นไหม ช้างเหลือง กระดาษ อันนี้กระดาษ ที่ลื้อไม่ได้ลื้อเอาไข่ของแม่จ๋าออกนะลื้อเพื่อให้รู้ว่าไอเนี้ยแม่จ๋าพรุ่งนี้จะไม่ได้ใส่กระถางลูกนี้ไปนะใส่กระถางแล้วมันใส่ตะกร้าไม่ได้คือว่าจะห่อห่อตุ้มไปให้จ้ะ ยายพินจะเอาดินออกแบบนี้เนี่ยแล้วก็ห่อตุ้มไปให้วิธีการห่อเดี๋ยวมาทำให้ดู วิธีการห่อของยายพินก็จะเอาดินออกบ้างนิดหน่อยนะต้นไม้ถ้าดินเยอะจัดมันก็ทำให้ต้นไม้หนักนะ แม่จ๋าบอกซื้อที่ไหนก็มีแต่ตายแต่ตายไม่ได้โตสักทีไปถึงบ้านก็จะตายเลย ขอลองกับยายพินสักทีนึงเหอะเอาเลยนี่จ้ะแม่จ๋าเขาบอกขอขอให้แม่จ๋าสักทีนึงเหอะ นี่จ้ะแม่จ๋าเอ้ยเนี่ย ไข่ต่อไข่อีกนะไข่มีไข่ยังไม่พอไข่ยังมีไอ้จิ๋วต่ออีกแม่จ๋าเนี่ยเห็นไหม แม่จ๋าส่องส่องส่องทุกคลิปของยายพินน่ะ แม่จ๋าบอกส่องทุกคลิปคลิปยายพินทุกคลิปแม่จ๋าส่องหมดป่านนี้แม่จ๋าดูคลิปนอนหัวเราะฮ่าฮ่าแล้วเนี่ย จำ <laughs> ยายพินนึกไม่ออกยายพินปวดหัวจ้ะนึกไม่ออกว่าแม่จ๋าชื่ออะไรแต่อีสานแน่นอน โอนตังมาแล้วเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานยายพินห่อไม่ทันนะ ถุงลูกนิกเละไปไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินใส่เข่งไปให้เลยจ้ะเพราะว่าถ้าใส่ทั้งทั้งไอ้เนี่ย เข่งมันจะใส่ไม่หมดจ้ะอันนี้น้ำผสมเครื่องดื่มชูกำลังนะจ๊ะ ห้ามดื่มเกินวันละสองขวดนะ แม่จ๋าบอกขอลายสวยๆนะ ลายนี้กิฟจ้ะแม่ ลายเนี้ยนะ ลายเนี้ยสีเนี้ยถ้าก้านเป็นสีเนี้ยเวลาโตขึ้นเขาจะออกอมม่วงจ้ะสีชมพูแบบก้านออกชมพูชมพูจ้ะลายเนี้ย กิฟจริงจ้ะแม่จ๋า ถ้าสีชมพูอ่ะก้านขาวๆแบบเนี้ยบอนจะโตช้าจ้ะถ้าก้านเขียวๆบอนจะโตไวให้ลูกเยอะจ้ะ แม่จ๋าบอกให้ยังไงก็ได้ขอให้แม่เอาจุกๆอ่ะให้แม่จุกจุกๆอ่ะจุกแน่แม่เอ้ยแม่จ๋า แม่จ๋ากับพ่อจ๋าลื้อกันสองคนพวกนี้จุกจริงอ่ะ เห็นแล้วจะมาร้องเอาอีกเอาอีกใครไม่ต้องขอแล้วนะแบบจุกๆมีชุดเดียวนะ สำหรับเพื่อนๆแฟนคลับยายพินนะจ๊ะแฟนคลับยายพินพ่อจ๋าแม่จ๋าที่อยากให้ของขวัญเพื่อนๆวันปีใหม่ยายพินยินยินดี <laughs> เป็นตัวกลางอาสารับใช้นะจ๊ะ แม่จ๋าอยู่เหนืออยากส่งไม้ไปใต้ก็ส่งผ่านยายพินจ้ะแม่จ๋าอยู่ใต้อยากส่งไม้ไปอีสานก็ผ่านยายพินได้จ้ะ รับส่งจ้ะ เอาแบบจุกๆเลยก็ได้จ้ะ ถ้าแม่จ๋าแบบอยากได้จุกๆกับยายพินก็ขอแบบเจ็บๆเลยอะนะ แล้วอย่างเงี้ยน้องไม่มีการบอบช้ำนะจ๊ะ ห่อแบบเนี้ยน่ะเห็นกันหรือเปล่าเนี่ย ไปถึงพ่อจ๋าแม่จ๋าแกะปุ๊บ วางลงกระถางเลยจ้ะ ใส่ใบก้ามปูใส่ดินนี่เนี่ยใส่กาบมะพร้าวเยอะๆนะอันนี้แน่นนะ นี่นิดนึง นี่จ้ะ พรุ่งนี้เช้าวันจันทร์ยายพินจะได้แพ็คตะกร้าอย่างเดียวแพ็คไว้ก่อน นี่จ้ะนี่ของแม่จ๋า จุกไหมแบบเนี้ยไข่ตึ้ม ยายพินก็จะวางไปอย่างเงี้ย ใส่อ๋อใส่ไม่ได้ใหญ่ปะ ต้มใหญ่ไป การขนส่งแบบนี้จะไม่มีปัญหาเละเทะเลยนะ ถ้าเราส่งส่งกระถางใหญ่ๆอะสมัยก่อนที่เราส่งกันใหญ่ๆอะส่วนต้นใหญ่ๆแล้วมันช้ำมันเสียหายเพราะว่าบอนอะไม้มันเร่งน้ำยาเร่งรากกันจ้ะ มาแล้วเดี๋ยวยายพินจะพาไป เอาปูนแดงทาต้นโอกินาว่าที่ตัดเมื่อเช้าเนี้ยเนาะ เช้าได้เก้าหน่อนะต้นเนี้ย แล้วก็น้ำยาที่เราไอเนี้ย ที่เราแช่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปลดเขาได้จ้ะ เช้าเราตัดตรงนี้ใช่ไหมเอาปูนแดงป้ายป้ายหน่อย เช้ายายพินเหนื่อยจัดทำเสร็จแล้วก็ ช่วงนี้ยายพินไม่รู้เป็นไร พอตัดลูกออกโล่งเลย พอตัดลูกออกเดี๋ยวพอเราก็ทาปูนแดงให้เขาสมานแผลให้เขาหายก่อนแล้วตอนนี้เราก็เพิ่มใบกัมปูเพิ่มดินให้เขาอีกเพราะไม้ยายพินจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะ เนี่ย ไม้ยายพินจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยจ้ะ ขอจบคลิปนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวยายพินจะไป ทาปูนแดงให้น้องเนาะ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนบอกว่า ถ้าเราตัดเสร็จแล้วยางเขาอะยางเขาว่าจะสมานแผลเขาเองจ้ะ จริงจ้ะยางเขาอะพอเราช่วงที่ว่านั่นนะเราไม่ให้น้ำไปโดนแผลเขาอะไรเขาว่าเขาก็จะหายเองจ้ะเห็นไหมดูกระดาษยายพินเนี่ย ดูสีบอลยายพิน สีเจ็บปวดทุกต้นจ้ะ เนี่ยกระดาษถ้าเป็นก้านอย่างนี้นะดูสีเนี่ย ช่วงนี้แดดมันจะร้อนจัดถ้าสีแบบนี้นะ สุดยอดจ้ะสวยจริง มีหลายๆคนบอกยายพินยายพินตัดเองยายพินก็ขายถูกๆเลยยายพินอยากจะบอกยายพินยังไม่หมดหนี้เลยจ้า ยายพินก็ทำงานผ่อนหนี้เขานะ ผ่อนหนี้เขาที่เนี่ย เพราะว่าต้นไม้ยายพินก็ซื้อเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอันเนี้ยใช่ไหมซื้อมาแล้วราคามันลงอ่ะ ซื้อมาแล้วราคามันลงยายพินก็เลยติดหนี้ติดหนี้ติดหนี้ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะโอ้โหดูอะไรวะเนี่ยดูจริงนี้เนี่ยแม่จ๋าพ่อจ๋าดูเนี่ย มันจะสวยอะไรปะนี้ จ้ะ มันจะสวยอะไรกันเบอร์นี้เดี๋ยวดูเนี่ยเห็นไหม